ครับผม มาดูของกินพี่น้องชาวไตอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นี่ก็คือขนมปาดนะฮะ ขนมปาดที่เขานำมาขายนะฮะ ก็เป็นเรียกว่าอาหารของพี่น้องชาวไตอย่างหนึ่ง แล้วก็ที่แปลกๆอย่างหนึ่งก็คือเห็นกล้วยต้มนะครับผม ไม่ค่อยจะได้เห็น จะให้ดูนะครับ อันนี้กล้วยต้มอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ขายถุง
10 บาทค่ะ
อ๋อ กล้วยดีห้าลูกนะฮะ ต้มเสร็จเรียบร้อย 10 บาทนะฮะ อันนี้ก็มันแก้วได้เหรอ
10 บาทเหมือนกัน
มันแก้วนึ่งเรียบร้อยนะฮะ 10 บาท จานละ 10 บาทไม่แพงนะครับผม นี่ก็เป็นอาหารของพี่น้องชาวไตอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีขายขนมปาด ขายอาหารท้องถิ่นพื้นบ้านนะครับผม อาจจะมีเรียกว่าข้าวต้ม ข้าวต้มด้วยนะฮะ ของหวานด้วย แต่ที่ไม่ค่อยจะได้เห็นก็คือกล้วยต้มนะครับผม ดูแม่ค้าเขาขายนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไตนะครับผม